เปิดวาร์ปคู่จิ้นสุดฮอตฟรีนเบคกี้เจ้าของรางวัลขวัญใจมหาชน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานประกาศผลรางวัลที่ทรงเกียรติของเหล่าคนบันเทิงนะครับสำหรับ ไนน์เอ็นเตอร์เทน อวอร์ด ซึ่งปีนี้มีรางวัลทั้งหมด 14 รางวัลด้วยกัน โดยรางวัลสุดท้ายอย่างขวัญใจมหาชน ที่คัดเลือกจากคู่จิ้น คู่ขวัญ คู่ซี้ คู่รักที่ประชาชนเสนอเข้ามาผ่านการโหวต โดยคู่ที่มีคะแนนรวมสูงสุดในปีนี้ได้แก่ฟรีนและเบคกี้ตอกย้ำกระแสคู่จิ้นสุดฮอตได้เป็นอย่างดี โดยทั้งฟรีนและเบคกี้นั้นแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวจากซีรีส์วายยูริหรือว่า Girl Love ที่กำลังเป็นที่จับตามองไม่แพ้ซีรีส์ชายรักชาย นั่นก็คือเรื่อง Gap the Series ทฤษฎีสีชมพู เนื่องจากสามารถสร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับวงการซีรีส์หญิงรักหญิงในเมืองไทย ถูกพูดถึงและเป็นที่นิยมอย่างรวดเร็ว จนโด่งดังไปทั่วทั้งในไทยและต่างประเทศ เกิดเป็นคู่จิ้นน้องใหม่ที่ฮอตที่สุดในเวลานี้เลยก็ว่าได้ อีกทั้งยังส่งสองนักแสดงหน้าใหม่ อย่างฟรีน สโรชา จันกิมฮะ ที่มารับบทเป็นคุณสาม และเบกกี้ รีเบคก้า แพทริเซีย อาร์มสตรอง ที่มารับบทเป็นน้องม่อน ที่แม้จะเป็นการประกบคู่กันครั้งแรก แต่ก็สร้างเคมีให้กับเหล่าแฟนซีรีส์ได้ฟินกันเป็นแถว แถมทั้งคู่ยังร้องเพลงประกอบซีรีส์เองอีกด้วย อย่างไม่พอเท่านี้ หลังจากซีรีส์ลาจอไปแล้ว ทั้งคู่จัดแฟนมีตติ้งพบปะแฟนคลับเป็นครั้งแรก ซึ่งบัตรก็ขายเกลี้ยงหมดอย่างรวดเร็ว เรียกว่าเอาใจสาววายที่จิ้นทั้งคู่กันแบบสุดๆไปเลยทว่ากว่าที่ทั้งสองจะประสบความสำเร็จทุกอย่างล้วนเตรียมตัวมาอย่างละเอียดละออทั้งการฝึกนึกคิดแบบตัวละคร ศึกษาพฤติกรรม แลกเปลี่ยนเรื่องราวต่อกัน เพื่อให้เชื่อมโยงได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นในฐานะ partner ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมาทำให้เราอยากจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับทั้งสองสาวให้มากขึ้นกันครับ ฟรีน สโรชา จันกิมฮะ เกิดเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 1998 จบการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาวิชาการประชาสัมพันธ์และสื่อสารองค์กร วิทยาลัยนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต มีความสามารถที่หลากหลายทั้งลำโขน เต้น ร้องเพลง คทากร พิธีกร แถมยังเคยเป็นดาวโรงเรียนอีกด้วย แม้ว่าในซีรีส์จะดูเป็นคนยิ้มยากไม่ค่อยพูด แต่ตัวจริงน่ารักสดใสยิ้มเก่งมากครับ ฟรีนเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากเวทีการประกวด Miss Teen Thailand 2016 เข้ารอบเป็น1ใน 15 คนสุดท้าย พ่วงมาด้วยตำแหน่งหุ่นสวยสุขภาพดี มีผลงานเล่นมิวสิกวิดีโอเพลงก่อนฤดูฝน ปัจจุบันเป็นนักแสดงในสังกัด Idol Factory มีผลงานซีรีส์วายเรื่องแอบหลงรัก The Series และซีรีส์ยูรีเรื่อง Gap The Series ทฤษฎีสีชมพูนั่นเองเบกกี้ รีเบคก้า แพทริเซีย อาร์มสตรอง เกิดเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2002 เธอเป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษ กำลังศึกษา Law with Criminology and Psychology ที่ University of Essex ประเทศอังกฤษ กีฬาที่เบกกี้ชื่นชอบคือต่อยมวย ยามว่างชอบดูหนังแล้วก็ฟังเพลง ด้านชีวิตในวงการบันเทิง เบกกี้ รีเบคก้า ประเดิมผลงานการแสดงเรื่องแรกตอนอายุ 17 คือซีรีส์เรื่องธารไทป์ซีซั่น 2 ต่อมามีโอกาสได้เข้าเป็นนักแสดงในสังกัด Idol Factory ของหนุ่มเซนสุภพงศ์มีผลงานซีรีส์เรื่องแอบหลงรัก The Series และผลงานซีรีส์ยูริเรื่องแจ๊บ The Series ทฤษฎีสีชมพู ประกบคู่จิ้นสาวฟรีนสโรชาครับ